กำลังแพ็คของ สวัสดีครับเพื่อนครับคลิปเมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่ยี่สิบเก้าครับ ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือบรรยากาศในร้านนะครับเพื่อนๆบางคนก็ได้ขายบางคนก็ไม่ได้ขายตรุษจีนผมเข้าใจบางคนก็หยุด เพราะคนจีนเขาถือเขาบอกเขาไม่ให้ทำงานถ้าทำแล้วมันจะเหนื่อยทั้งปี <laughs> แต่ที่ร้านผมผมไม่ได้หยุดนะเพราะว่าเราอยากจะค้าขายเพราะว่าคนรอกินเรามันมีเยอะก็เลยอยากจะ บอกเพื่อนๆครับบรรยากาศที่ร้านเป็นอย่างนี้แหละเวลาขายของขายก๋วยเตี๋ยวถ้าอร่อยแน่นอนครับลูกค้าตามมากินเราเยอะอยู่แล้วถ้วยสองถ้วยสามเขาก็จะกลับมากินถ้ามันอร่อย ขอแนะนำเพื่อนๆนะครับบางคนที่สั่งของเข้ามาช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นในสินค้าเขาแจกช่วงตรุษจีนครับ อันนี้กำลังจะไปแจกก็กำลังจะไป เอาไปให้ พวกพ่อค้าแม่ค้าที่สั่งนะครับเพราะวันนี้วันที่สามสิบ นะครับวันที่สามสิบขนส่งเขาเพิ่งเดินเที่ยวแรก ครับผมส่งไปให้ก่อนรอบหนึ่งแล้วนะครับเอ่อเมื่อวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วทีนี้ สินค้าไป หลายหลายคนครับได้รับของแล้วบางทีกล่องแค่นี้ที่แถมไปเขาเก็บเป็นร้อยก็เหมือนกับกล่องนี้นะครับร้อยหนึ่งเหมือนกันพอมาเจอตัวนี้ร้อยหนึ่งเป็นสองร้อยค่าขนส่งก็ค่อนข้างที่จะสูง ครับเพื่อนๆทักมานะครับลองต่อรองดูนะครับเพื่อนๆนะลองต่อรองดูเพราะว่าสินค้าที่เราเอาให้ไปนี่คือมูลค่ามันทั้งหมดมันมีสี่กล่องซื้อขวดเล็กเอ้ยซื้อถังถังถังใหญ่ถังนี้จะแถมทั้งหมดสี่ขวดนะครับสี่ขวดเล็ก แถมสี่ขวดเล็ก ครับสี่ขวดเล็กขวดละแปดสิบบาทนะครับแปดสี่สามสิบสองมูลค่ามันสามร้อยยี่สิบบาทนะครับกล่องนี้สามร้อยยี่สิบบาท ถ้าค่าส่งหนึ่งร้อยบาทเราก็จะมีกำไรอยู่ประมาณสองร้อยบาทนะครับถ้าไม่เอาไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆนะถ้าว่าคิดว่าแพงไม่เอาไม่เป็นไรไม่ต้องไปจ่ายตังค์ครับจ่ายตังค์แค่ตัวที่เราสั่งตัวนี้แหละถังใหญ่ครับตัวนี้เขาจะตีคืนกลับมาให้ผมเองครับอ่ะผมอยากให้เพื่อนๆได้กินแต่เขาไปเก็บค่าขนส่งบางทีก็สูงเกินไปชิ้นแค่นี้บางทีเก็บเป็นร้อยเออก็งงลองต่อรองกับเขาดูนะครับลองต่อรองเขาดูอย่างตัวนี้ไปประเทศลาว ประเทศลาวสั่งสามสามสาม สามถังสามถังสี่สามสิบสองก็จะได้สิบสองขวดลังหนึ่งพอดีครับเนี่ยลังหนึ่งพอดี โอเคเพื่อนๆนะคนไหนที่สั่งมาในทักมาในเพจเต๋าแตกซิดครับไปดูของมาจากนู้นนะครับชัยนาทนำเข้ามา ของคุณวุฒิชัยครับนะสามสิบ สามสิบถังตัวนี้ อ่าสามสิบถัง สามสิบถังก็ได้สิบสิบลัง สิบลังนะครับอ่ะ โอเคเพื่อนๆครับลองดูลองทางสั่งเข้ามาดูนะครับคนไหนที่ทักเข้ามาในเพจเต๋าแตกซิก ถ้าสินค้ามันไปแพง ไม่รับไม่ว่านะครับไม่รับไม่เป็นไรตีคืนกลับมาเลยครับนะกล่องนี้สมมุติว่าเขาเก็บสี่สิบห้าสิบบาท เอ้ยถ้าว่าแพงไปก็ไม่ต้องเอาก็ได้ครับนะเพราะว่าค่าสินค้าเนี่ยผมส่งให้ให้ไปเก็บตังค์ที่ปลายทางของไม่ต้องเสียตังค์ตัวนี้ที่แถมแถมไปครับ ถังเล็กก็จะได้สองขวดถังใหญ่ก็จะได้สี่ขวดเล็กครับ มูลค่ามันน่ะขวดหนึ่งก็แปดสิบบาท แต่ค่าขนส่งบางทีก็เก็บแพงเกินไปบางคนทักมาในเพจเต๋าแตกซิกก็เลยว่าเห็นน้องแอดมินเขาบอกครับลองดูแล้วว่าเราจะเอาหรือไม่เอาให้เราตัดสินใจเองถ้าไม่เอาก็ไม่ต้องไปจ่ายตังค์เขาก็จ่ายตังค์แค่ถังใหญ่ตัวนี้เองครับค่าขนส่งไปเชียงใหม่ก็ร้อยหนึ่งแหละไปหนองคายก็ร้อยหนึ่งแหละแบบเนี้ยครับบางที่ก็ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบก็มีครับโอเคเดี๋ยวผมรีบไปส่งก่อนวันนี้ของส่งเยอะ ครับถ้าไม่เอาไม่เป็นไรนะเพื่อนๆนะบางคนทักมาว่าเพื่อนทำไมแพงจังเนี่ยเห็นทักมาแอดมินถ้าไม่เอาเราไม่ต้องไปจ่ายตังค์เขาแล้วเขาจะตีของกลับมาคืนเองครับเราก็รับเฉพาะถังนี้ไปแต่ผมอยากให้ อยากให้เอาไปกินครับเพราะยังไงมันก็ถูกกว่าแล้วเราจะจ่ายแค่ร้อยนึงยังไงก็ถูกกว่านะครับโอเคมีคลิปดีๆไม่แนะนำเพื่อนเดี๋ยวผมรีบไปส่งของก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย